เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ นี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ชมหรือซื้อเล็กอยู่ครับ บรรยากาศดีพื้นที่เยอะ ร่มรื่นด้วยครับต้นไม้เยอะครับใกล้ชิดธรรมชาติ เงียบสงบเป็นส่วนตัวอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจสบายๆชิลๆครับ บ้านหลังใหญ่ๆเลยนะครับ มีถึงสี่ห้องนอนนะครับ หลังนี้สี่ห้องนอน สองห้องน้ำพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านหนึ่งร้อยเจ็ดสิบตารางเมตร มีพื้นที่เป็นส่วนตัวครับแต่ไม่มีค่าส่วนกลางนะครับแปลงนี้ไม่มีค่าส่วนกลาง อยู่แบบสบายๆชิลๆใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าไม่เปี่ยวไม่กันดารใช้วัสดุอย่างดีทั้งหลัง สวยงามพร้อมอยู่ได้เลย เดินทางก็สะดวกครับห่างจากแมคโครแค่สามกิโลเมตรเท่านั้นเองห่างสนามบินเจ็ดกิโลห่างบิ๊กซีสามกิโลใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าใกล้โรงเรียน แถมแอร์ทุกห้องครับที่นอนพร้อมเตียงพร้อม ชุดห้องครัวก็แถมให้ด้วย ชุดเครื่องครัวตู้เย็นยังแถมให้นะครับ ฟรีค่าใช้จ่ายในวันโอนและยังรับส่วนลดเพิ่มในวันโอนให้ด้วยครับสุดคุ้มครับหลังนี้พร้อมอยู่ได้เลย สวยด้วยก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงกันได้แปลงนี้อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เบอร์โทรผู้ขายใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับติดต่อโดยตรงได้เลย ราคาเปิดมาที่ สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทครับบ้านพร้อมที่ดินเจ็ดสิบแปดตารางวาเฟอร์นิเจอร์ครบพร้อมอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสนใจติดต่อเจ้าของได้เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ